รีวิวเลนส์ชั้นเดียวฟรีฟอร์มหลายๆคนอาจจะ ไม่รู้จักว่ามันคืออะไร แล้วมันดีกว่าเลนส์ชั้นเดียวแบบที่เราใช้กันปกติยังไงเนาะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับ Product เนี่ยแหละ เลนส์ชั้นเดียวฟรีฟอร์มต่างกับเลนส์ที่เราขายแบบสต็อกกันหรือเลนส์ที่จะสั่งขัดแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันคนละอย่างกันเนาะซึ่งกระบวนการขัดในเลนส์ชั้นเดียวฟรีฟอร์มเนี่ยมันจะใช้ซอฟต์แวร์เข้าไป กำกับ แล้วก็ไปทำการลด Error ที่มันเกิดจากการใช้เลนส์ค่าสายตานั้นๆขนาดกรอบแว่นนั้นๆรูปแบบแว่นนั้นๆแล้วก็สรีระที่เขาสวมใส่นั้นๆแปลว่ามันเหมือนกับเรากำลังจะสั่งตัดสูทหนึ่งตัวให้กับเขาเนี่ยวัดทุกอย่างแล้วเอาไปสั่งขัดมาเป็นชิ้นเลนส์ชิ้นใหม่เลยแปลว่าแต่ละค่าสายตาเนี่ยดีไซน์ก็จะไม่เหมือนกันรวมถึงแต่ละหน้าบุคคลก็จะทำให้ดีไซน์ตัวตัวนี้มันไม่เหมือนกันด้วยนั่นเองเนาะทีนี้ความที่ว่ามันดีกว่ามันดีกว่ายังไง สมมุติว่า กรณีที่คุณมีค่าสายตาเนี่ย คุณก็จะรู้แล้วว่าเมื่อคุณมองตรงๆเนี่ยมันก็ชัดนั่นแหละเนาะแต่เมื่อคุณมองหลุดออกไปบริเวณด้านข้างของมันหน่อยนึงนะยิ่งค่าสายตาเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งเบลอข้างๆยิ่งคุณไม่ใช่ขอบๆมันก็จะยิ่งเบลออาจจะทำให้มองไม่ชัดเลยก็ได้นั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยเลนส์ชั้นเดียวฟรีฟอร์มจะทำให้การที่คุณจะเหลือบออกไปข้างๆขอบๆแบบนั้นมันชัดเท่ากับมองตรงๆนั่นเองนั่นคือมันเป็นลด error ที่เกิดขึ้นเมื่อคุณใส่แว่นสายตา แล้วมันเกิดภาพเบลอเนาะ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ไปชดเชย error ที่เกิดขึ้นให้มันมีความชัดเหมือนกับคุณได้มองที่ กลางเลนส์นั่นเอง ส่วนข้อดีข้อที่สอง เมื่อมันไปลด error เรื่องของความไม่ชัดบริเวณข้างๆแล้วมันก็จะทำให้สัดส่วนหรือขนาดของภาพที่มันผิดไปจากค่าสายตากลับมาอยู่ในรูปทรงที่คนปกติเขาเห็นกันเช่นคนสายตาสั้นเนี่ยเวลาค่าสายตาสั้นเยอะคุณก็จะเห็นว่าภาพมันเล็กลงอะเนาะ นั่นแหละส่วนคนที่เป็นสายตายาวก็จะเห็นภาพมันขยายใหญ่ขึ้นนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์จากค่าสายตาในตัวของเลนส์ฟรีฟอร์มนั้นก็จะให้ error ที่ แม่น้อยกว่าอีกนั่นเอง ส่วนข้อที่สามนั้นมันก็คือข้อหนึ่งกับข้อสองได้ได้ประโยชน์จากตรงนั้นนั่นแหละเมื่อ error มันน้อยลงมันก็ทำให้เราใส่แล้วรู้สึกเป็นธรรมชาติสบายกว่าเดิมไม่รู้สึกว่ามันโคลงเคลงที่เกิดจากภาพ ที่มันเบลอแล้วก็ผิดทรงเนาะ error ที่มันหายไปก็ทำให้คุณใส่กับมันแล้วมันรู้สึกมันสบายตามากขึ้นแล้วมันก็ชัด แม้ว่าคุณจะค่าสายตาเป็นพันมันก็ยังเหลือบข้างได้ชัดกว่าเดิมเยอะมากๆเนาะอันนี้เราสามารถพิสูจน์ได้กรณีของผมก็คือผมแนะนำให้ลูกค้าที่มาตัดร้านแว่นผมเนาะก็มองตรงๆด้วยค่าสายตาที่ดีที่สุดของเขา อ่านแถวที่ที่สุด สมมุติอันนี้คือแถวที่สุดก็มองตรงแล้วค่อยๆเฉียงครับ เฉียงไปจนถึงขอบสุดๆของมันเลยนะ มันก็จะอ่านได้เท่ากัน แต่ถ้าคุณใช้เลนส์แบบธรรมดา คุณลองดูสิ ถ้าคุณใช้ขอบสุดๆของเลนส์มันจะไม่ค่อยชัดนั่นเอง ข้อดีข้อที่สี่ก็คือคุณสมบัติการให้ความบางพิเศษสำหรับเลนส์นั่นเอง เนื่องจากว่าเลนส์ชั้นเดียวฟรีฟอร์มเนี่ยเป็นการเป็นการขัดโดยใช้ซอฟต์แวร์แบบระบบดิจิตอลเนาะ มันเป็นการเปลี่ยนพื้นผิวที่เราสามารถที่จะตกแต่งด้วยตัวมันเองได้เนาะ หรือจะแต่งพิเศษให้มันบางเป็นพิเศษก็ได้เช่นกัน โดย option เนี้ยแต่ละที่เขาก็จะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ แล้วแต่ว่าซอฟต์แวร์ค่ายนั้นๆเนี่ยเขาจะเรียกเป็นแบบไหน แต่หลักการ เหมือนกันเลย ไม่ต่างกัน โดยหลักการมันเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีขนาดให้เลือกตั้งแต่ วงเลนที่ชัดที่สุดขนาด สามสิบห้า ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร นี่คือพื้นที่ที่คุณจะชัด เป๊ะๆเลยทุกจุดในนี้เนาะ แต่ถ้าเลยจากระยะนี้ไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น โซนที่เราเรียกว่า lenticular option หรือ blending เนาะ เพื่อทำให้เลนส์มันบางเป็นพิเศษ เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่ค่าสายตาเยอะๆ เพราะคนที่ค่าสายตาเยอะ เขาจะรู้อยู่แล้วว่าการมองออกไปข้างๆนั้นมันไม่ค่อยชัดเนาะ แล้วก็ยอมสูญเสียความชัดบริเวณขอบๆ ให้มันใช้ไม่ได้ แลกมากับความบาง ซึ่ง ก็สามารถทำให้เลนส์บางกว่ากันได้แบบ ว้าว แบบแตกต่างกันลิบลับเลย เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างให้ดู อันนี้จะเป็นตัวอย่างเลนนะครับ เลนอันนี้คือค่าสายตา ลบห้าร้อย index ย่อบางหนึ่ง step หรือ index หนึ่งจุดห้าหก เนาะ ส่วนตัวนี้คือเลนลบห้าร้อยเหมือนกันเนาะ index หนึ่งจุดห้า หรือมันไม่ได้ย่อบางเลยนั่นเอง เห็นไหมคุณก็จะเห็นว่าขนาดของมันต่างกันเนาะ แต่มันก็จะมีพื้นที่ที่มันใช้ไม่ได้อยู่บางส่วน ส่วนนั้นเราเรียกว่า lenticular option หรือ blending เนาะ เพื่อให้มันบางเป็นพิเศษนั่นนี่คือที่มาของการทำให้เลนส์บาง แล้วก็ใช้งบน้อยลง ด้วยนะ กลัวผมโม้ใช่ไหมว่าคือลบห้าร้อยหรือเปล่านี่ลบห้าร้อยจริงๆเนี่ย ถึงแม้ซองมันจะดูอย่างนี้เนาะอ่ะ เอ่อ option นี้เหมาะสำหรับคนสายตาเยอะๆเท่านั้น ผมก็จะแนะนำในกรณีของคนที่สายตาสั้นเกิน แปดร้อย ขึ้นไป แล้วก็คนที่ค่าสายตาบวกเกิน หกร้อย ขึ้นไป เราจะแนะนำ lenticular option หรือ blending เนี่ยนะใส่เข้าไปเนาะ ส่วนขนาดหรือสัดส่วนมันควรจะเป็นเท่าไหร่เนี่ย เอเกตสามารถให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาได้เนาะว่าเลือกเท่าไหร่ถึงกำลังดีกำลังเหมาะสำหรับกรอบแต่ละตัว แต่เหนืออื่นใดครับ การที่คุณจะเลือก option นี้ไม่ใช่ว่ากรอบใหญ่โบโหบ้าโหเอาแว่นกันแดดมาทำอย่านะ หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลย เมื่อคุณ สายตาเยอะเลนส์คุณหนา คุณจะต้องอยู่ในร่องกับรอย เอ่อ อยู่ ถ้าคุณเลน ถ้าคุณสายตาเยอะเลนหนา คุณก็ควรจะเลือกแว่นที่มีขนาดใหญ่ๆเนาะเพื่อให้เลนมันบาง คุณจะต้องคุมเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่ว่า เฮ้ย option เลนบางฉันมีแล้วฉันเลือกแว่นอันใหญ่ๆโบ้งๆเลย คุณจะลืมนะว่า error บริเวณขอบๆมันมีเพิ่มเข้ามาเนาะมันเป็นส่วนที่ใช้ไม่ได้นั่นเอง ในการทำ option นี้เพื่อไปแลกกับความบาง การที่คุณเลือกแว่นใหญ่เท่ากับว่าพาให้เขาไปเห็นอะไรที่มันแย่ๆเพิ่มขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ส่วนนี้มันอยู่ในพื้นที่ของแว่นน้อยที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเลือกแว่นให้เล็กตามก็เป็นประโยชน์ของการใช้ option นี้เช่นกันครับ สุดท้ายแล้ว ก็อยากจะฝากเลนส์ ฟรีฟอร์มชั้นเดียวของ Agate เราก็จะมีเป็น Persona Single Lens หรือเลนส์ชั้นเดียวเฉพาะบุคคลแบบฟรีฟอร์มเนาะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลนส์ Persona Night Single หรือ Night SV เนาะ มันคือแบบเดียวกับแบบเดียวกับเมื่อกี้นั่นแหละครับ มันคือตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าตัว Persona Night จะให้ค่าสายตา ลบ ศูนย์จุดสองห้า โดยประมาณนะ เหนือตำแหน่งประกอบขึ้นไปประมาณสัก เจ็ดถึงแปด มิลนะ ส่วนนั้นจะเป็น Night Myopia Zone หรือโซนที่ทำให้กลางคืนนั้นมันคมชัดขึ้น เมื่อคุณเจอสภาวะแสงน้อย ความชัดมันจะน้อยลงเกิดจากแสงกลางคืนมันน้อยถูกไหม เอ๊ะ Myopia Zone โซนเนี้ยก็จะไปเพิ่มความคมชัดที่มันขาดหายไปจากช่วงเวลากลางคืน เพราะฉะนั้น Night Myopia Zone เนี่ยก็จะใช้งานเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในช่วงเวลากลางคืนได้ดีกว่า และคมชัดได้มากกว่านั่นเอง ในเวลาที่เป็นช่วงกลางวันเนาะรูม่านตาก็จะมีขนาดเล็ก มันก็จะไม่ไปโดนส่วนนี้ แต่เมื่อไหร่ที่แสงน้อยปุ๊บรูม่านตาเราก็จะใหญ่เหมือนตาแมวเลยนะกลางคืนแล้วตาเราก็จะตาดำใหญ่ขึ้น มันก็จะไปโดน Night Myopia Zone นี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือเลนส์ที่แก้โจทย์สำหรับกลางวันและก็กลางคืนให้เราเลือกเนาะเลือกตัวไหนก็ได้คล้ายๆกันแหละ แค่ตัวหนึ่งมี option ที่ดีกว่าราคาก็เท่ากันด้วย สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม อย่าลืมครับ คอมเมนต์ใต้ คลิปนี้แล้วก็ กด follow และติดตามผมด้วยนะ